สวัสดีครับ FC ที่รักทั่วประเทศ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองไปทุกๆคน และสบายดีครับพ่อแม่พี่น้องทางสปป.ลาวนะครับ เอามาพบมาพ้อกันนะครับกับผมกรกาฬสินธุ์มาเจอกันวันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 25 พฤศจิกายนนะครับมาเจอกันที่เพจกรพลังเลขนำโชคนะครับ เช่นเคยวันจันทร์วันพุธวันศุกร์ มีแนวทางมา แบ่งปันนะครับวันนี้ สำหรับทุกคนที่รอคอยนะครับนั่นก็คือหวยรัฐบาลนะครับชุดเต็ม หวยใบฟ้า พารวยนะครับสู้หวยสัญจร นะครับหลังจาก งวดที่แล้วนะครับก็ ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับมา ตัวเน้นนะครับก็คือ83นะครับออกตัวกลับเป็น38นะครับ งวดนี้นะครับเป็นตัวไหนอย่างไรนะครับ รวมสรุปให้ทักทายกันนิดนึงพี่น้องนะ วิ่งรูด9นะครับ เน้น9193นะครับ3ตัวก็คือ193เห็นเนาะ นะครับวิ่งรูด9นะครับเน้น91และ93นะ หางเดียว193นะตัดเล่นนะครับตามนั้น ไปไวนิดหนึ่ง ต่อไปมาพูดถึงแนวทางรัฐบาลนะครับคราวที่แล้วนะ น่าจะอาทิตย์ที่แล้วเนาะน่าจะให้เป็นตัวเด่น ใครพอทราบบ้างเอ่ยนะพิมพ์มา โอ้ยให้สองดอกยังถือว่าท่านอยู่เนาะเมียบัว นะเขาผ่านแล้วอะไปถึงรัฐบาลแล้วไม่ทันก็ลอง แชร์ไปหน้าเฟซแล้วไปดูย้อนหลังเนาะเพราะว่ามันยังไม่ออกง่ายนู่นแหละประมาณ2 ทุ่มนู่นยังทันอยู่นะตอนนี้ยังเพิ่งจะ เที่ยง58นะยังทันนะครับ อาจารย์ขอลาวสตาร์หน่อยเอา เจ้าคือจักเนาะลาวสตาร์ เพราะฉะนั้นลาวสตาร์อาจารย์จะให้เฉพาะในห้องไลน์ นะครับในเพจในเฟซในอะไรจะไม่ได้ลงนะครับเพราะนั้นให้เครดิตนะ ในห้องแนวทางคือจะให้หวยหุ้น ไปทุกแนวทาง เพราะฉะนั้นมันสิได้เปรียบหมู่ นะมีคนแม่นคนเดียวเนาะจำได้มีใครจำได้อีกบ้างรัฐบาลที่อาจารย์ให้ไปข่าวที่แล้วตัวเด่นตัววิ่งเงินล้านนะครับ ใครจำได้มั้งนะ คุณ ชินบัญชรคุณคำม พรหรืออ่านว่าคมพรเนาะเนี่ยอ่านผิดก็ขออภัย นะครับน่าจะจำได้เนาะคราวที่แล้วงวดที่แล้วอาจารย์ให้8แล้ว9เนาะนะ มันมาอาจารย์ให้เป็น83มันเอามา38นะครับก็คือตัววิ่งนะครับก็ โอเคนะครับ งวดนี้นะ หลายๆคนจำได้เป็น7กับ9นะครับ ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะเป็น7และ9นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะมาขยายคำว่า7กับ9คู่อะไร ในส่วนของหลัก หน่วยไหมพี่น้อง นะในส่วนหวยไฟฟ้าทุกครั้งอาจารย์จะทำอยู่3หาง เนาะหลักละ3หางนะครับนะหลักละ3หางเหมือนคราวที่แล้วนะครับเป็นตัวเน้นก็คือเลขท้ายเลข3ตัวนะเน้น8ก็คือ81 82 83เนาะมันออก38หลัก9ก็ทีนี้นะครับ มันชนไหมพี่น้อง เอามันอีกอย่างก็เลยไม่คิดว่างวดนี้นะสรุปแล้วมันเป็นหวยสัญจร นะครับหวยสัญจรเนี่ยมัน ก็จะเลย บวกไปอีกหนึ่งนะครับก็เลยเป็นตัวนี้นะครับเดี๋ยว ดูชุดเต็มนะครับดูสังเกตปกติอาจารย์จะไม่ขีดเส้นใต้ นะงวดนี้เพื่อความชัดเจนนะครับคือตัวเน้นที่อาจารย์ขีดเส้นใต้สีแดง นะครับมันจะเป็น สี่หางมันก็ถือว่าไม่มาก นะครับคือหลักเจ็ดก็ตามนั้นเลยนะสี่หางหลักเก้าสี่หางเพราะ มันเด่นคู่ อย่างละ2ตัว นะ ก็เลย ไม่สามารถที่จะตัดตัวใดตัวหนึ่ง เนี่ย อันหนึ่งนะครับสูตรหนึ่งมันได้2และ3สูตร อีกสูตรได้4ได้5นะครับอีกสูตรมันได้3 4 5อีกสูตรมันได้2 3 4สรุปแล้ว หน่วยเนี่ยมันก็เลย ตัดไม่ได้ก็เลยจาก2ไปถึง5ถามว่ามันชนกันอยู่ที่ตัวไหน ก็ชนกันตัวที่ขีดเส้นแดง นะครับก็เลยไม่กล้าที่จะตัดเพราะ มันเป็นหวยสัญจรพี่น้อง นะ หวยสัญจร นะจากสถิติหวยสัญจรทองไปย้อนดูก็เลยทิ้งไม่ได้ มี9จะเป็นตัวเด่นหวยสัญจร นะครับนะเป็นสัญจร และเป็นตัวที่ชอบ <laughs> นะครับที่ ได้ตังตลอดนะครับตั้งแต่เปิดเพจคนดวงเฮงปี64เนาะปีนี้67มานะก็ได้จุด2หาง นะอาจารย์ให้ไปหางเดียวน่าจะปีนั้นมันออก94หรือ95นะครับ ก็เลย สัญจรที่อาจารย์ฟัน มันเป็น9มันก็เลยยึดใน ก็เลยไม่กล้าตัดก็เลยน่าจะเป็น9มักแนวนี้ไหมพี่น้อง นะเราเลยชอบประมาณนี้ก็เลยไม่กล้าที่จะ เอาตัวเด่นมามัดกันคือ7กับ9ก็เลยไม่มัดเพราะว่า มันน่าจะแยกกันเป็นบนเป็นล่าง นะครับนะไม่น่าหรือมันจะมาก็ไม่รู้นะครับ <laughs> ว่า ใครชอบแบบไหนยังไงก็ลองพิจารณาแต่ มันมาเนี่ยนะครับสูตรเด่นของมันที่มันเป็น8เมื่อกี้ก็คือ7นะครับนะ และส่วนที่ สูตรของหวยสัญจร มันก็จะมีสูตรของมันอยู่ก็คือ9นี่แหละ นะแต่อาจารย์ฟาดมันน่าจะเป็นล่างมั้ง เดี๋ยวใกล้วันนะครับจะมาสรุปให้อีกทีนึง นะครับลองเอาไปพิจารณา นะครับชอบ7494แมน อาจารย์ก็ชอบนะ <laughs> เพราะฉะนั้นชอบตัวที่ขีดเส้นใต้ให้นะก็ชอบอยู่แต่ว่าหวยสัญจรอะไรมันก็เป็นไปได้แต่ คิดว่าหลักหน่วยมันมี2มีเกินนี้แหละ2 3 4 5นะหลักหน่วยหรือมันจะมาหลัก10ก็เป็นไปได้แต่ว่าโอกาสเป็นหลักหน่วยที่จะมาชนตัวเด่น7และตัวเด่น9เนี่ย อาจารย์คิดว่า ไม่3ก็4เนี่ยแหละที่จะเข้าวินในหลักหน่วย ตรงนั้นเป็นตัวกันนะครับเพราะว่าเป็นสัญจร ลองเอาไปพิจารณาดูเด้อพี่น้องนะ ลองเอาไปพิจารณาดู เนี่ยถ้าว่า lottery งวดนี้ซื้อเยอะเหมือนกันเดี๋ยวตัวไหนอย่างไร ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะ แต่ใจลึกๆมันมีความรู้สึกชอบ9นะแต่ lottery ก็คือล่างเนาะ แต่ตัวบน เป็นล่างเป็นบนมันเป็นได้หมดนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวอาจารย์ขอไปแก้บน องค์ ปู่ก่อนนะครับท้าวเวสสุวรรณ หลวงปู่สวงนะอาจารย์ไปอยู่ 3-4 ครั้ง นะครับถูกอยู่4 ครั้งทุกครั้ง ก็ได้หยิบ เงินแสนไปทุกครั้ง นะครับยังไม่เสร็จภารกิจแต่ว่าจะไปก่อน นะครับจะไปก่อนอยู่ เมื่อกี้ก็ มันก็ได้เนาะก็ไปครั้งล่าสุดนี่มันก็มาเป็นตัว83แต่มันเป็น38นะครับก็ไม่อยากจะกลับ lottery เราไปกลับตัวอื่นเอาตัว ที่มันได้หลายกว่า lottery เนาะเพราะ lottery ถ้าเป็นล่างเนี่ยมัน ใบละร้อยมันได้เท่าไหร่แล้วได้1,000 กว่าบาทเวลาไปขึ้นเงิน ซื้อไป5ใบ500ถ้าเราซื้อ500เนี่ยมันเป็น